ส่วนพื้นที่ของตำบลท่าสาปอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้ประสบสถานการณ์น้ำท่วมในทุกปีค่ะ
ครับ
ทางเทศบาลตำบลท่าสาปนะคะจึงได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการปรับแผนในการที่จะรองรับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะมาถึงค่ะ นายมัสดีหะยีปินายกเทศมนตรีตำบลท่าสาปกล่าวนะคะว่าเทศบาลตำบลท่าสาปได้มีการเตรียมแผนไว้สามขั้นตอนนะคะก็คือก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุโดยไม่ได้มีการเตรียมจุดอพยพประชาชนนะคะไว้เก้าจุดด้วยกันและขณะเดียวกันเองค่ะก็ได้มีการเตรียมเรื่องของอุปกรณ์ค่ะซึ่งก็มีเรือท้องแบนแล้วก็เรือพายจำนวนหกลำด้วยกันและจะมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะคะที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนส่วนของพื้นที่ของตำบลท่าสาปนะคะจะมีอยู่หกหมู่บ้านรวมแล้ว สามพันสองร้อย ครัวเรือนด้วยกันซึ่งชาวบ้านในพื้นที่นะคะต่างก็มีความตื่นตัวในการที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำรวมไปถึงเรื่องของการเฝ้าระวังตนเองอยู่ตลอดด้วยค่ะ